ฟาเต้บอกเนมัตว่าเขากับเทโจต้องการจะรับเลี้ยงนาสมาดูแลพวกเขาต้องการให้นาสมาอยู่ที่บ้านของพวกเขาในฐานะน้องสาวของเนมัตเหมือนกับที่พวกเขารับเธอมาเลี้ยงเป็นพ่อแม่ของเธอเทโจบอกเนมัตว่าชีวิตของคนเราคาดเดาอะไรไม่ได้แต่พวกเขาหวังว่าเธอกับนาสจะอยู่ด้วยกันและดูแลซึ่งกันและกันตลอดไปเนมัตถามฟาเต้กับเทโจว่าพวกเขากำลังจะไปอย่างนั้นหรือฟาเต้ปฏิเสธบอกว่าพวกเขาไม่ได้จะไปไหนพวกเขาจะอยู่ที่นี่กับเธอเสมอเทโจเห็นด้วยบอกว่าแต่พวกเขาก็ยังคงต้องการจะให้เนมัตกับนาสเป็นพี่น้องกันและอยู่ด้วยกันที่ห้องนั่งเล่นคุชเบียถามนาสว่าเธอรู้หรือไม่ว่าฟาเต้กับเทโจกำลังจะแต่งงานกันและเธอกับเนมัตก็จะได้เต้นด้วยกันอย่างเต็มที่สาธิตบอกกรูปีว่าพวกเขารู้สึกปลาบปลื้มและยินดีที่ได้รู้ว่าฟาเต้และเทโจจะแต่งงานกันอีกครั้งรูปี้เห็นด้วยถามว่ามันเป็นความคิดของใครกรูปีบอกว่าจะมีใครอื่นอีกถ้าไม่ใช่เนมัตคุชเบียบอกทุกคนว่าเนมัตได้สั่งให้ทุกคนจัดงานแต่งงานของพ่อแม่เธอให้ดีที่สุดและทุกคนควรจะซ้อมเต้นให้ดีด้วยทุกคนหัวเราะอย่างมีความสุขนาสไม่พอใจคิดว่าทุกคนเอาแต่พูดถึงเนมัตทั้งทั้งที่มันเป็นงานแต่งงานของฟาเต้กับเทโจเนมัตบอกฟาเต้และเทโจว่าเธอจะปฏิเสธพวกเขาทำไมเพราะเธอมีความสุขมากเธอกับนาสจะได้ใช้ชีวิตเล่นและไปโรงเรียนด้วยกันเธอจะสอนให้นาสต่อสู้และแข็งแกร่งเหมือนพวกเขาฟาเต้กับเทโจก็ดีใจมากเนมัตบอกว่าเธอจะไปหานาสเดี๋ยวนี้เทโจหยุดเนมัตบอกว่าความลับนี้จะรู้กันแค่เราสามคนเท่านั้นและหลังจากงานแต่งงานผ่านพ้นไปแล้วพวกเขาถึงจะบอกเรื่องนี้ให้ทุกคนรู้เนมัตถามว่าเธอกับนัสจะทำหน้าที่เป็นเพื่อนเจ้าสาวได้หรือไม่เพื่อที่พวกเธอจะได้ช่วยเหลือเทโจทำสิ่งต่างๆและฟาเต้กับเทโจต้องซื้อเสื้อผ้าชุดใหม่ให้กับพวกเธอด้วยเทโจก็ตอบตกลงต่อมาฟาเต้ก็บ่นกับปู่ว่าเขารู้สึกเหนื่อยล้าจากการไปซื้อของกับผู้หญิงทั้งสามคนกรูปีขอดูชุดของเนมัตกับนาสเทโจบอกว่าชุดของพวกเธอนั้นพิเศษต้องให้พวกเธอใส่ให้พวกเขาดูเท่านั้นกรูปีบอกให้เนมัตรีบไปเตรียมตัวเปลี่ยนชุดมาให้ทุกคนดูจู่ๆเนมัตก็ร้องบอกด้วยความตกใจว่าเธอลืมเชิญมาริกาเพื่อนเธอให้มาร่วมงานด้วยเธอบอกให้เทโจไปช่วยนัสเปลี่ยนชุดก่อนแล้วเธอจะกลับมาเนมัตเดินจากไป ปู่บอกว่างานแต่งงานของฟาเต้กับเทโจทำให้เนมัตมีงานยุ่งมากทุกคนหัวเราะเทโจพานัสไปเปลี่ยนชุดเนมัตมาหามาริกาและยื่นการ์ดไปร่วมงานแต่งงานให้มาริกาถามเนมัตว่าพ่อแม่ของเธอจะแต่งงานอย่างนั้นหรือเนมัตบอกว่าใช่มันเป็นความคิดของเธอเองและเธอก็รู้สึกตื่นเต้นมากปู่และย่าเธอได้เชิญพ่อแม่ของมาริกาไปร่วมงานด้วยแต่เธอมาเชิญมาริกาด้วยตัวเองเพราะมาริกาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเธอเธอบอกให้มาริกาพาเอกัมไปด้วยพวกเธอกับนัสจะต้องซ้อมเต้นรำด้วยกันมาริกาได้ยินชื่อนัสก็ถอนหายใจถามว่านัสจะไปร่วมงานด้วยอย่างนั้นหรือเนมัตขอให้มาริกาเลิกทะเลาะกับนัสเพราะนัสเป็นน้องสาวของเธอมาริกาบอกเธอไม่อยากจะเห็นหน้านัสเนมัตทำท่าจะโกรธมาริกาก็ตอบตกลงว่าถึงแม้เธอจะไม่ชอบนัสแต่เธอจะยอมไม่ทะเลาะกับนัสเพื่อเห็นแก่เนมัตเนมัตขอบคุณและสวมกอดมาริกาด้วยความดีใจเทโจแต่งตัวให้นัสและชมว่านัสสวยเหมือนนางฟ้าเธอเดินไปเปิดตู้เซฟหยิบตลับสองอันที่ใส่ต่างหูเหมือนกันมาให้นัสดูบอกว่าอันหนึ่งเป็นของนัสส่วนอีกอันหนึ่งเป็นของเนมัตฟาเต้ก็ร้องบอกเทโจว่าแม่เรียกหาเธอเทโจบอกนัสว่าเดี๋ยวเธอจะกลับมาจากนั้นเธอก็ออกไป นัสเห็นชุดของเนมัตจึงแอบหยิบมาลองใส่และยิ้มอย่างมีความสุขนัสนึกถึงตอนที่เนมัตเคยบอกว่าเธอโชคดีที่พระเป็นเจ้ามอบของขวัญให้เธอเป็นพ่อแม่ที่มีจิตใจดีและนึกถึงตอนที่เธอบอกคุชเบียว่าเธออยากจะโชคดีเหมือนเนมัตบ้างขอให้เขามอบทุกอย่างที่เป็นของเนมัตให้เธอนัสถอดชุดและเปลี่ยนกลับไปใส่ชุดเธอและแอบเปิดตู้เซฟเธอหยิบจดหมายฉบับหนึ่งออกมาจำได้ว่ามันเป็นจดหมายแม่ของเธอเคยบอกให้เธอเอาไปให้คุชเบียเธอเปิดจดหมายออกดูเห็นเป็นลายมือของจัสมินนัสอ่านจดหมายที่จัสมินเขียนบอกว่าเธอควรถูกลงโทษสำหรับความผิดพลาดของตัวเองแต่มันไม่ใช่ความผิดของนัสนัสต้องทนทุกข์ทรมานมามากกับการเป็นลูกสาวของเธอนัสสมควรมีชีวิตที่ดีและมีความสุขแต่เธอรู้ดีว่ามันจะไม่เป็นอย่างนั้นหากเธอยังคงอยู่กับนัสดังนั้นเธอจึงตัดสินใจ หนีไปให้ไกลจากชีวิตของนัสและทุกคนเธอขอให้คุชเบียอย่าพยายามตามหาเธอและให้อภัยเธอถ้าทำได้นัสอ่านจดหมายและร้องไห้เธอคิดว่าจัสมินทอดทิ้งเธอและจะไม่มีวันกลับมาหาเธออีกเธอก็ทรุดนั่งลงคิดว่าทำไมจัสมินถึงได้ทิ้งเธอไปเทโจกลับมาตกใจที่เห็นนัสร้องไห้และเห็นจดหมายตกอยู่ใกล้ๆเธอนึกถึงตอนที่คุชเบียเอาจดหมายของนัสมาให้เธอนัสถามเทโจว่าจัสมินทอดทิ้งเธอและจะไม่กลับมาแล้วใช่ไหมตอนนี้เธอควรที่จะทำอย่างไรเธอจะมีชีวิตอยู่ได้อย่างไรโดยไม่มีแม่เทโจเข้ามากอดนัสไว้เอ่ยว่าเธอขอโทษเธอคิดจะบอกเรื่องนี้กับนัสอยู่เหมือนกันแต่เธอไม่รู้ว่าจะบอกอย่างไรดีนัสบอกว่าเธอไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้โดยไม่มีแม่เทโจบอกว่าเธอไม่ได้อยู่เพียงลำพังเพราะทุกคนในครอบครัวจะอยู่เคียงข้างเธอเสมอและทุกคนก็จะรักเธอมากโดยเฉพาะเนมัตเนมัตรักและห่วงใยเธอมากและจะไม่ปล่อยให้เธออยู่เพียงลำพังเธอสัญญาว่าจะไม่ทิ้งนัสไปบอกให้นัสอย่าคิดว่าตัวเองด้อยกว่าเนมัตนัสคิดว่าพระเป็นเจ้าจะเติมเต็มความปรารถนาของเธอได้หรือไม่เธอจะได้รับความโชคดีของเนมัตมาเป็นของตัวเองจริงหรือเปล่าต่อมาเทโจบอกฟาเต้ว่าเมื่อพวกเขาแต่งงานกันแล้วพวกเขาจะพานัสมาอยู่ที่บ้านของพวกเขาฟาเต้ตอบตกลงและทั้งสองบอกรักกันและสวมกอดกันอย่างมีความสุขสาธิตจุดตะเกียงไฟในถาดบูชาและบอกครูปีว่าวันนี้อบอวลไปด้วยความสุขเธออธิษฐานต่อพระเป็นเจ้าว่าขออย่าให้ใครมาพรากความสุขไปจากลูกหลานของเธอครูปีเดินสะดุดพรมและทำถาดบูชาร่วงตกพื้นสันติก็ตกใจฟาเต้ประคองครูปีไว้ได้เทโจตามฟาเต้มาครูปีบอกอย่างเศร้าใจว่ามันเป็นลางร้ายฟาเต้บอกครูปีว่าไม่มีอะไรจะเป็นมงคลไปกว่าพรของผู้ใหญ่ขอให้แม่ไม่ต้องคิดมากและทุกอย่างจะต้องเรียบร้อยงานแต่งงานของเขาและเทโจจะมีขึ้นในอีกสี่ชั่วโมงดังนั้นพวกเขาควรจะไปที่รีสอร์ทกันได้แล้วเพราะแขกกำลังมาถึงกันแล้วนัสกับเนมัตมาหาพวกเขาเนมัตบอกว่าเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวไม่สามารถเห็นหน้ากันได้ก่อนจะถึงเวลาทำพิธีแต่งงานนัสเห็นด้วยพวกเธอก็พาฟาเต้และเทโจแยกกันไปคนละทางครูปีอธิษฐานขอให้ลูกหลานของเธอมีความสุขอยู่เสมอ ที่งานเลี้ยงเนมัตกำลังถ่ายวิดีโอสมาชิกในครอบครัวเธอขอให้นิมโมพูดอะไรสักเล็กน้อยเกี่ยวกับฟาเต้และเทโจนิมโมบอกว่าวันนี้เป็นงานแต่งงานของฟาเต้กับเทโจที่ไม่เหมือนใครเพราะไม่มีใครสามารถแยกได้ว่าคนไหนเป็นญาติฝ่ายเจ้าบ่าวคนไหนเป็นญาติฝ่ายเจ้าสาวลูกสาวที่มาร่วมงานแต่งงานของพ่อแม่ตัวเองเป็นสิ่งที่พิเศษสุดในงานแต่งงานนี้นัสมาชวนเนมัตไปเล่นที่อื่นนิมโมเห็นนัสก็สงสัยถามครูปีว่านัสเป็นใครเนมัตบอกนิมโมว่านัสเป็นน้องสาวของเธอจากนั้นก็พานัสวิ่งจากไปนิมโมบอกครูปีว่าหมอเคยบอกว่าเทโจไม่สามารถมีลูกได้ครูปีบอกให้นิมโมเงียบบอกว่านัสเป็นลูกสาวของจัสมินและต่อจากนี้ไปนัสจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวพวกเธอแล้วเธอจะอธิบายให้นิมโมฟังทีหลัง เนมัตบอกนาสว่าทุกคนมาร่วมงานกันหมดแล้วยกเว้นมัลลิกา นาสชี้ให้เนมัตดูมัลลิกาที่เข้ามาในงานพร้อมกับเอกัมเนมัตบอกอย่างโล่งใจว่าดีที่เอกัมไม่เอาลูกบอลมาด้วยไม่อย่างนั้นเขาจะทำให้งานแต่งงานกลายเป็นโรงยิมมัลลิกาเข้ามาสวมกอดเนมัตและทักทายนาสเอกัมเดินมาหาพวกเธอบอกว่ามันแปลกมากเพราะมันเป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นพ่อแม่ของใครบางคนกำลังจะแต่งงานเนมัตบอกว่าเพราะพ่อแม่เธอเป็นคนพิเศษมากและพวกเขาก็รักกันมากเอกัมบอกว่าเขาจะไม่มีวันแต่งงานมาริกาถามว่าถ้าเขาเกิดตกหลุมรักขึ้นมาเขาจะทำอย่างไรเอกัมบอกไม่มีทางพวกผู้หญิงนั้นแปลกๆบอกให้พวกเธอมีความสุขกับความรักของตัวเองเนมัตบอกให้เอกัมลองใช้เวลาอยู่กับฟาเต้และเทโจแล้วเขาจะเข้าใจความหมายของความรักแต่สำหรับเขาคงจะไม่เข้าใจเพราะเด็กผู้ชายชอบดูแต่หนังต่อสู้และทะเลาะกันอยู่เสมอเอกัมบอกอย่างไรก็ตามเขาจะอยู่ให้ไกลจากเรื่องของความรักมาริกาบอกว่าพวกเธอจะคอยดูเอกัมก็เดินจากไปมาริกาบอกเนมัตว่าเมื่อเนมัตกับเอกัมโตขึ้นก็คงไม่ได้เห็นหน้ากันด้วยซ้ำเนมัตบอกว่าแน่นอนเธอก็ไม่อยากเห็นหน้าลิงหน้าตาเบื่อโลกแบบนั้นมัลลิกาหัวเราะเนมัตบอกให้นาสดูแลมัลลิกาเพราะเธอจะไปหาฟาเต้กับเทโจเธอบอกมัลลิกากับนาสไม่ให้ทะเลาะกันและจับมือของทั้งสองมาประสานกันและเดินจากไป นาสยิ้มให้มัลลิกา มัลลิกาสะบัดมือทิ้งและเดินหนีไป นาสเดินตามไปบอกให้มัลลิกาฟังเธอเนมัตมาหาฟาเต้ในห้องและถ่ายวิดีโอ เธอถามเขาว่าเขาตกหลุมรักเทโจตั้งแต่เมื่อไรและมันเป็นรักแรกพบแบบที่เขียนในหนังสือหรือไม่ ฟาเต้หัวเราะและปฏิเสธ เขาเล่าว่าตอนที่เขาพบกับเทโจครั้งแรก พวกเขาแทบจะฆ่ากันตาย แล้วเขาก็พบว่าเทโจเป็นคนค่อนข้างหัวสูง เขาได้ตั้งฉายาให้เธอว่าติงตอง เนมัตถามฟาเต้ว่าเขาหลงรักคนอย่างเทโจได้อย่างไร ฟาเต้บอกบางทีการทะเลาะเบาะแว้งก็จบลงด้วยความรัก แต่กว่าจะรู้ตัวมันก็สายไปเสียแล้ว เนมัตบอกเธอไม่เข้าใจที่เขาพูด ฟาเต้บอกถึงแม้เขาจะรู้ตัวช้า แต่เมื่อเขาเข้าใจ เขาก็นึกขึ้นได้ว่าคนที่เกิดมาคู่กันจะต้องได้พบกันสักวันอย่างแน่นอน และมันก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาและเทโจ เนมัตถามฟาเต้ว่าหมายความว่าเขารักเทโจมากที่สุดในโลกอย่างนั้นหรือเทโจตอบเนมัตว่าใช่เธอรักฟาเต้แต่อย่างไรก็ตามเธอรักเนมัตมากที่สุดเนมัตถามว่าทำไมคนถึงพูดกันว่าความรักทำให้คนตาบอดเทโจบอกว่าเพราะเมื่อคนเรามีความรักแล้วไม่ว่ามันจะเป็นอย่างไรหรือคนคนนั้นจะเป็นใครเราก็จะรักคนนั้นมากที่สุดและข้อบกพร่องใดๆของเขาก็จะไม่มีความสำคัญอะไรกับเราในความเป็นจริงมันก็คือการยอมรับข้อบกพร่องของกันและกันเราปรารถนาให้เขามีความสุขมากกว่าเราแต่เนมัตยังเด็กเกินที่จะเข้าใจสิ่งที่เธอเข้าใจเมื่อเนมัตโตขึ้นและมีความรักก็จะนึกถึงคำพูดของเธอในวันนี้ เนมัตบอกว่าเธอจะไม่มีความรักอย่างเด็ดขาดเพราะเธอไม่ชอบเด็กผู้ชายเทโจบอกเธอเป็นแม่และเธอก็เคยคิดแบบเนมัตมาก่อนเธอก็เคยไม่ชอบพวกเด็กผู้ชายด้วยแต่เมื่อเธอได้พบกับฟาเต้ไม่นานเธอก็ได้รู้ว่ามีผู้ชายที่มีจิตใจดีอยู่ด้วยเนมัตเห็นด้วยบอกว่าฟาเต้นั้นไม่เหมือนใครครูปีเข้ามาหาบอกว่าเนมัตมาหลบอยู่ที่นี่ในขณะที่แขกรออยู่ข้างนอกเธอบอกให้เนมัตออกไปพบเพื่อนๆเทโจบอกให้เนมัตไปเตรียมตัวเนมัตบอกว่าเทโจเป็นเจ้าสาวที่สวยที่สุดและเดินจากไป กรูปีก็ชมเทโจว่าเธอน่ารักมากบอกให้เธอรีบตามออกไปเนมัตกลับมาหานัสมาลิกาและเอกัมที่กำลังกินไอศครีมอยู่เธอบอกว่าหวังว่าพวกเขาจะสนุกถามว่านัสดูแลพวกเขาดีไหมเอกัมบอกมาลิกาว่าเพื่อนรักของเธอกวนประสาทมากแต่ก็ยังดีที่เธอเลี้ยงอาหารดีๆให้พวกเขาเนมัตบอกเธอจะถ่ายรูปเอกัมบอกให้เขายิ้มสันติมาหาพวกเด็กๆชวนให้พวกเขารีบไปรับเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวออกมาฟาเต้มาหาเทโจในห้องเธอดีใจแต่ก็รีบเอาผ้าคลุมบังหน้าไว้เขาเริ่มท่องบทกวีเกี่ยวกับความรักถามว่าทำไมเธอถึงต้องปิดบังใบหน้าเอาไว้ไม่ให้เขาเห็นเธอบอกว่าเจ้าบ่าวและเจ้าสาวไม่สามารถเห็นใบหน้ากันและกันก่อนถึงพิธีแต่งงานได้เพราะมันเป็นประเพณีฟาเต้บอกเขารู้สึกว่าพวกเขาควรจะยกเลิกประเพณีนี้เทโจปฏิเสธบอกว่าเธอไม่คิดว่าพวกเขาควรจะทำอย่างนั้นเขาจำการแต่งงานครั้งแรกของพวกเขาได้หรือไม่ฟาเต้บอกเขาจะลืมมันได้อย่างไรเขาก็นึกถึงเหตุการณ์ที่จัสมินปฏิเสธการแต่งงานกับเขาฟาเต้ก็บอกเทโจว่ามันเป็นวันที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาเขาเป็นหนี้จัสมินเพราะจัสมินปฏิเสธที่จะแต่งงานกับเขาจนทำให้เขาได้พบกับเทโจเทโจยิ้มถามว่าเขาจำได้หรือไม่ว่าในไม่ช้าพวกเขาก็ต้องแยกจากกันและมันเป็นเพราะว่าเขาได้มองใบหน้าของเธอก่อนที่พวกเขาจะแต่งงานกันฟาเต้หัวเราะและถามว่าเธอเชื่ออย่างนั้นจริงๆหรือเทโจบอกว่าการแต่งงานไม่ได้ส่งผลอะไรแต่ตอนนี้มันเป็นอย่างไรบ้างพวกเขาจะต้องสาบานว่าจะเกิดมาเป็นคู่กันในอีกเจ็ดชาติต่อไปข้างหน้าเทโจบอกไม่มีใครรู้ได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังความตายฟาเต้บอกเขาไม่ได้สนใจฟาเต้เข้ามากอดเธอจากด้านหลังเอ่ยว่าเขารู้แค่เพียงว่าพวกเขาจะไม่แยกจากกันหลังจากที่ตายไปแล้วจะบอกให้ความตายรู้ว่าเขานั้นจะไม่ปล่อยมือเธอแม้ว่าเขาจะต้องตายไป